บุคลิกภาพแบบ Introvert กับ Autistic ต่างกันอย่างไร แล้วเราจะแยกออกได้อย่างไรว่าคนคนนี้เป็นแค่บุคลิกภาพแบบ Introvert หรือว่าเขาเป็น Autistic คลิปนี้ มีคำตอบ สวัสดีครับทุกๆคนสำหรับคลิปในวันนี้เราจะมาพูดถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลที่มีบุคลิกภาพแบบ Introvert กับคนที่เป็นออทิสติกว่าแตกต่างกันอย่างไร ผมเชื่อว่าเราเนี่ยคงจะพบเจอบุคคลที่มีลักษณะนิสัยที่อาจจะเป็นคนที่พูดน้อย ไม่ค่อยพูดอะไร เงียบๆ ชอบอยู่คนเดียว ชอบเก็บตัว แยกตัวออกจากสังคม ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบสังสรรค์อะไรกับใคร ซึ่งบุคลิกภาพแบบนี้มันก็ดูคล้ายกับคนที่ทั้งเป็นคน introvert และเป็นคนที่เป็นออทิสติก มันก็เลยทำให้แยกยากครับว่าสรุปแล้วคนนี้ เป็น introvert หรือว่าเป็นออทิสติกกันแน่ โดยเฉพาะบุคคลที่เป็นออทิสติกที่เราเรียกว่าออทิสติกระดับอาการเล็กน้อย หรือ mild autism หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ได้ครับว่า high functioning autism หรือว่าในสมัยก่อนอาจจะมีอีกเกณฑ์หนึ่งที่เรียกว่า Asperger Sydrome นะครับ ก็อธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือออทิสติกอ่อนๆนั่นแหละนะ เป็นภาษาชาวบ้านก็คือออทิสติกอ่อนๆอ่าก็คือคนที่เป็นออทิสติกที่เป็นเล็กน้อยแบบนี้บางทีเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมทั่วๆไปเขาก็แฝงตัวอยู่ในสังคมทั่วๆไปเนาะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยสังเกตได้ยากว่าคนสองกลุ่มนี้ต่างกันอย่างไร เพราะว่ามันจะมีบางส่วนที่คล้ายๆกัน มันจะมีบางส่วนที่เขาเรียกว่ามัน overlap อะหรือมันคล้ายๆกันนะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยนิยามของสองสิ่งนี้แตกต่างกันออกไปเลย ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ผมเคยพูดคุยกับจิตแพทย์มา แล้วก็จิตแพทย์ก็บอกว่า บุคลิกภาพแบบ introvert นั้นกับออทิสติกไม่เหมือนกันเลยนะครับ คนละอย่างกันเลย เพียงแค่ว่าเราอาจจะแยกออกยากหากว่าคนคนนั้นน่ะมีพฤติกรรมบางอย่างที่คล้ายๆกัน เช่น อาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว ไม่ชอบเข้าสังคมเหมือนกัน มันก็เลยทำให้แยกออกจากกันยาก ซึ่งคลิปนี้เราจะมาพูดถึงความแตกต่างครับว่าต่างกันอย่างไรเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคลิปในวันนี้ก็อาจจะเป็นแค่การให้ข้อมูลเฉยๆนะครับ ส่วนใครเป็นออทิสติกหรือไม่คนที่วินิจฉัยได้คือแพทย์เท่านั้น เพราะฉะนั้นแพทย์เท่านั้นที่จะตอบได้ว่าคนคนนี้เป็นออทิสติกหรือไม่ครับ คลิปในวันนี้จึงเป็นการให้ข้อมูลเฉยๆว่ามันต่างกันอย่างไรเท่านั้นเองนะ ส่วน ในกรณีที่หากว่าเราพบว่าคนคนนี้เป็นออทิสติก ถูกวินิจฉัยมาแล้วว่าเป็นออทิสติก คุณก็จะได้รู้วิธีในการอยู่กับเขาได้มากขึ้น ส่วนใครที่ไม่ชัวร์คุณก็จะได้รู้ว่าคนคนนี้มีความเสี่ยงในการเป็นกลุ่มออทิสติก ก็หวังว่าข้อมูลจากคลิปนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้มากขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าบุคลิกภาพแบบ introvert กับกลุ่มออทิสติกนั้นแตกต่างกันอย่างไร คือนิยามของสองสิ่งนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ซึ่งผมเคยพูดคุยกับจิตแพทย์ จิตแพทย์ก็ได้บอกผมว่าสองกลุ่มนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นิยามนั้นแตกต่างกันออกไปเลยนะครับ คือขอบเขตหรือ scope ของมันเนี่ยแตกต่างกันเลย แค่ว่ามันจะมีบางส่วนที่อาจจะดู overlap ที่ดูคล้ายๆกัน ทีนี้ต้องเข้าใจกันก่อนครับว่า introvert นั้นคืออะไร ผมขออนุญาตเล่าเรื่องเกี่ยวกับบุคลิกภาพแบบ introvert กันก่อนครับ คนที่คิดเนี่ยก็คือย้อนกลับไปสมัยก่อนเลยก็เป็นนักจิตวิทยาคนหนึ่งที่ชื่อว่าคาจูงนะครับ ก็คือเขาเป็นคนคิดเรื่องของบุคลิกภาพ introvert กับ extrovert ขึ้นมา ทีนี้ เราไปดูกันก่อนครับว่าบุคลิกภาพแบบ introvert กับ extrovert นั้นแตกต่างกันอย่างไรครับ ทีนี้เรามาพูดถึงบุคลิกภาพแบบ introvert กับ extrovert กันก่อนครับสำหรับคาจูงนั้นเขาได้พูดไว้ว่ามนุษย์เราเนี่ยมีลักษณะที่มีพลังงานในการเข้าสังคม คนที่เป็นคน introvert เนี่ยจะมีพลังงานในการเข้าสังคมที่น้อยกว่าคนที่เป็นคน extrovert เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคน introvert จึงไม่ค่อยชอบเข้าสังคมมาก เพราะว่าพลังงานในการเข้าสังคมเขามันน้อย เขาอาจจะรู้สึก overload ได้เวลาเข้าสังคมเจอคนหมู่มาก นี่คือธรรมชาติของคนเราจะมีเรื่องของพลังงานในการเข้าสังคมครับ นี่คือสิ่งที่คาจุงได้บอกไว้ ทีนี้เรามาเจาะลึกเรื่องของบุคลิกภาพกันครับ สำหรับบุคลิกภาพแบบแสดงตัวหรือว่า extrovert นั้นก็คือจะมีลักษณะที่เป็นคนแสวงหา เป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น ชอบงานสังสรรค์ ชอบเข้าสังคมกับคนหมู่มาก กล้าแสดงออก มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ปรับตัวได้ดี ชอบมีความสัมพันธ์กับผู้อื่น คบคนง่าย ใจกล้า ชอบแสวงหาประสบการณ์ชีวิต ชอบการเปลี่ยนแปลง พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ใหม่ๆเสมอ ชอบทำอะไรหรือว่าเจอปัญหาต่างๆ สามารถเจอปัญหาต่างๆ ได้โดยที่ไม่ต้องวางแผนล่วงหน้า ชอบความตื่นเต้น มีอารมณ์ที่อ่อนไหว รวดเร็ว ส่วนบุคลิกภาพแบบเก็บตัว หรือที่เรียกว่า introvert นั้นก็คือจะเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ชอบเก็บตัว ชอบอยู่อย่างสงบ ชอบอยู่คนเดียว โดดเดี่ยวตามลำพัง แยกตัวเองออกจากสังคม ทำงานคนเดียว ชอบใช้ความคิดตัวเองเป็นหลักในการสำรวจตัวเอง ไม่กล้าแสดงออก ขี้อาย มักจะเก็บความทุกข์ไว้กับตัวเอง มีความกดดันทางอารมณ์ ไม่ชอบการเข้าสังคม ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง ปรับตัวได้ค่อนข้างยาก มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง และชอบแยกตัวเองออกจากสังคม เป็นต้น ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีใครที่มีความเป็น introvert หรือว่า extrovert ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นสเปกตรัมที่แตกต่างกันออกไป เพียงแค่ว่าบางคนก็อาจจะมีความเป็น introvert สูง บางคนก็อาจจะ introvert เพียงแค่เล็กน้อยอะไรแบบนี้ อันนี้ก็แตกต่างกันไปตามปัจเจกบุคคลครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าออทิสติกคืออะไร ออทิสติกนั้นหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Autism Spectrum Disorder หรือ เอ เอส ดี ตามคู่มือวินิจฉัยโรคทางจิตเวช ดี เอส เอ็ม ไฟว์ นั้นจัดว่าเป็นกลุ่มอาการโรคทางพัฒนาการที่เกี่ยวข้องกับความผิดปกติของระบบประสาทและสมอง ไม่สามารถรักษาจนหายขาดได้ โดยจะเป็นตั้งแต่กำเนิด สาเหตุนั้นไม่แน่ชัด แต่คาดว่าอาจจะเป็นพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งออทิสติกในแต่ละคนนั้นก็จะมีอาการที่ไม่เหมือนกันในรูปแบบที่ต่างกันออกไปร้อยคนร้อยแบบ แต่ว่าสุดท้ายนั้นทุกคนสามารถพัฒนากันได้ หากตรวจพบได้เร็ว ก็จะยิ่งทำให้พัฒนาและรักษาได้เร็วมากยิ่งขึ้นเท่านั้น โดยที่ออทิสติกนั้นจะสามารถมองออกได้ตั้งแต่อายุประมาณ สองถึงสาม ปีครับ โดยคู่มือวินิจฉัยโรคทางจิตเวช ดี เอส เอ็ม ไฟว์ นั้นได้ระบุว่ากลุ่มอาการออทิสติกนั้นมีทั้งหมด สาม ระดับความรุนแรงด้วยกัน หนึ่ง ระดับอาการเล็กน้อย ระดับอาการเล็กน้อยนั้นก็คือมีอาการเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น มีสติปัญญาที่ปกติจนกระทั่งถึงสูง หลายๆคนอาจจะมองข้ามคนกลุ่มนี้ไปเพราะอาการเห็นไม่ชัดเจน บางคนอาจจะมองว่าเป็นบุคลิกแปลกๆเท่านั้นเอง เช่น อาจจะเป็นคนที่ดูไม่มีมารยาท ไม่มีกาลเทศะ ดูเห็นแก่ตัว อีโก้เยอะมากกว่าที่จะมองว่าเป็นออทิสติกเป็นต้น สอง ระดับอาการปานกลาง ระดับอาการปานกลางนั้นอาการจะเห็นได้ชัดเจนและรุนแรงกว่ากลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อย แต่ว่ายังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ สามารถเรียนหนังสือร่วมกับเด็กปกติได้ แต่อาจจะต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมในห้องเรียน สามารถที่จะทำงานได้หากได้รับการช่วยเหลือที่ถูกต้อง สามารถเรียนจบปริญญาตรีได้ ถ้าหากว่าได้รับการช่วยเหลือ หรือว่าให้เขาเรียนในด้านที่เขาชอบเป็นต้น สาม ระดับอาการรุนแรง ระดับอาการรุนแรงนั้นก็คือจะมีอาการของออทิสติกที่ชัดเจน มีพัฒนาการที่ล่าช้าอย่างชัดเจน ในทางทฤษฎีนั้นจะสามารถพัฒนาได้เต็มที่แค่เพียงช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวัน คนในระดับนี้จะมีพัฒนาการที่ล่าช้าในหลายๆด้าน บางคนอาจจะมีภาวะบกพร่องทางสติปัญญาร่วมด้วย และบางคนนั้นอาจจะมีพฤติกรรมซ้ำๆอย่างรุนแรงควบคุมไม่ได้ บางคนมีปัญหาด้านการสื่อสารและภาษาอย่างชัดเจนสำหรับอาการของกลุ่มออทิสติกนั้นจะแบ่งออกได้เป็นทั้งหมดสองด้านใหญ่ๆด้วยกัน หนึ่ง ด้านพฤติกรรม ด้านพฤติกรรมนั้นจะมีพฤติกรรมที่ไม่ยืดหยุ่น มีพฤติกรรมทำอะไรซ้ำๆ ยึดติดกับแค่อะไรบางอย่าง ฝืนใจขัดใจไม่ค่อยได้ ถ้าชอบอะไรก็จะหมกมุ่นแต่อยู่กับสิ่งนั้น ดูเป็นคนที่ใช้ตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางในบางด้าน สนใจคุยแต่เรื่องที่ตัวเองสนใจ รอคอยไม่เป็น เข้าใจแต่อะไรตรงๆเป็นเส้นตรง และมองทุกอย่างเป็นความจริงไปหมด เช่น มองทุกอย่างเป็นแฟกต์ไปหมด ไม่ยืดหยุ่น มีวิธีคิดแบบหุ่นยนต์ จะมองโลกเพียงแค่ขาวดำถูกผิด ชอบคิดเข้าใจอะไรเป็นคำสั่ง เป็นต้น สอง ด้านการสื่อสารทางสังคม และด้านปฏิสัมพันธ์ทางสังคม โดยแบ่งออกเป็นสองข้อย่อยดังนี้ หนึ่ง ด้านการสื่อสารทางสังคม สำหรับในด้านนี้อาจจะมีความผิดปกติในด้านการสื่อสาร เช่น ไม่สบตา พูดได้ล่าช้ากว่าวัย พูดเป็นประโยคไม่ได้ พูดได้สั้นๆ หรือว่าบอกความต้องการตัวเองไม่ได้ พูดแต่ภาษาที่ตัวเองเข้าใจ พูดภาษาต่างดาว พูดคุยคนเดียวกับเพื่อนในอุดมคติหรือในจินตนาการ พูดแต่เรื่องที่ตัวเองสนใจ พูดไม่ชัด ตีความหมายผิดพลาด ชอบใช้แต่ภาษาที่เป็นทางการและภาษาตรงๆ พูดเสียงโมโนโทน เป็นต้น ด้านปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและทักษะสังคม จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับทักษะสังคมในทุกๆด้าน เช่น ชอบอยู่คนเดียว อยู่ร่วมกับผู้อื่นไม่เป็น ไม่สามารถเรียนรู้ในสิ่งที่คนทั่วๆไปเรียนรู้เองได้ เช่น ไม่มี common sense ทางสังคม เพราะไม่เข้าใจกฎเกณฑ์และบทบาททางสังคมทั้งหมด ไม่เข้าใจมารยาท กาลเทศะ ตรงไปตรงมา ซื่อ ไม่เข้าใจความหมายแฝง ไม่เข้าใจพูดเล่นพูดจริง ไม่เข้าใจปากอย่างใจอย่าง เล่นของเล่นไม่ถูกวิธี มีความสนใจไม่เหมือนเด็กคนอื่นตามวัย ไม่เข้าใจความรู้สึกและความสัมพันธ์ของผู้อื่น ไม่เข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของผู้อื่น บกพร่องในเรื่องของการเห็นอกเห็นใจคนอื่น ไม่เข้าใจสีหน้าแววตาอารมณ์ของผู้อื่น และตัวเองอาจจะไม่แสดงสีหน้าแววตาด้วย เพราะแสดงสีหน้าแววตาอารมณ์ไม่เป็น สวมบทบาทสมมุติไม่เป็น เป็นต้น เมื่อคุณทราบข้อมูลดังต่อไปนี้แล้ว คุณคงจะเห็นแล้วว่านิยามของบุคลิกภาพแบบ Introvert กับ Autistic นั้นแตกต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิง ซึ่งจิตแพทย์ที่ผมเคยพูดคุยนั้นเขาก็ได้บอกว่านิยามของ Introvert นั้นก็คือจะเป็นลักษณะของบุคลิกภาพอย่างหนึ่งที่ก็เป็นเพียงแค่ personality เป็นแค่พื้นนิสัยนะครับที่อาจจะมีลักษณะที่มีพลังงานในการเข้าสังคมที่น้อย เมื่อเป็นเช่นนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่อยากเข้าสังคมเยอะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเข้าสังคมเยอะเขาก็จะรู้สึก overload พลังงานในการสู้คนในสังคมอ่ะเขาก็จะสู้กับคนที่เป็น extrovert ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามหลีกเลี่ยงการเข้าสังคม หรือว่าเข้าสังคมน้อยๆอะไรแบบนี้ครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะอย่างหนึ่งที่เป็นแค่บุคลิกภาพไม่ได้ถือว่าเป็นความผิดปกติแต่อย่างใด แต่คนที่เป็นออทิสติกนั้นถือว่าเป็นความผิดปกติทางระบบประสาทและสมองตามคู่มือวินิจฉัยโรคทางจิตเวช ดี เอส เอ็ม ไฟว์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ออทิสติกก็ถือว่ามีความบกพร่องอย่างหนึ่งทางพัฒนาการเราเรียกว่าเป็นโรคทางพัฒนาการ นี่คือความแตกต่างของมันนะครับ คือมันอาจจะมีบางส่วนที่ overlap กัน แต่ว่าจริงๆแล้วอะ scope ของมันนั้นแตกต่างกันออกไปเลย แค่ว่าอาจจะดูว่าแล้วอาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวเหมือนกันก็จริง แต่ว่า scope มันจะแตกต่างกันออกไป ทีนี้เราจะแยกออกจากกันได้อย่างไรล่ะว่าใครที่มีบุคลิกภาพแบบ introvert ใครเป็นออทิสติก ผมเคยพูดคุยกับจิตแพทย์ จิตแพทย์ให้ข้อสังเกตง่ายๆว่าเราดูจากจุดวิกฤตหรือว่าจุด crisis ครับ ก็คือจุดที่มันมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง หรือว่าจุดที่มีผลต่อการใช้ชีวิต บุคลิกภาพแบบ introvert นั้นก็เป็นเพียงแค่บุคลิกภาพ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อการใช้ชีวิตของเขา เพราะเป็นแค่บุคลิกภาพของเขาเฉยๆเท่านั้น แต่ว่าออทิสติกนั้นเป็นความผิดปกติทางระบบประสาทและสมองตามคู่มือวินิจฉัยโรคทางจิตเวช ดี เอส เอ็ม ไฟว์ ว่าง่ายก็คือออทิสติกนั้นเป็นโรคความบกพร่องทางพัฒนาการอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นออทิสติกจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความยืดหยุ่นและทักษะสังคม ก็จะส่งผลให้เมื่อพบกับจุดวิกฤตหรือจุดบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลงนั้นก็จะทำได้ยาก หรือว่าหาทางออกในการใช้ชีวิตได้ยากกว่าคนปกติทั่วๆไป นี่คือความแตกต่างครับ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างกรณีให้ฟังอย่างละเอียดละกันเนาะเกี่ยวกับความแตกต่างเรื่องของความยืดหยุ่นกับทักษะสังคมครับว่าแตกต่างกันอย่างไรครับสำหรับเรื่องของทักษะสังคมนั้น คนที่มีบุคลิกภาพแบบ introvert นั้น เขาก็เป็นเพียงแค่บุคคลที่มีลักษณะนิสัยที่อาจจะชอบอยู่คนเดียว หรือว่าชอบเข้าสังคมน้อยๆเท่านั้น แต่เขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องของทักษะสังคม เพราะฉะนั้นหากว่าเขามีความจำเป็นต้องเข้าสังคม เขาก็สามารถเข้าสังคมได้ตามปกติ หรือว่าหากเขาต้องการอยากจะเข้าสังคมเมื่อไหร่ เขาก็เข้าสังคมได้ตามปกติ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเข้าสังคมครับ เพียงแค่ว่าด้วยนิสัยเขาอาจจะไม่ค่อยชอบเข้าสังคม แต่ว่าเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเข้าสังคม แต่ออทิสติกนั้นมีปัญหาเรื่องของทักษะสังคม เพราะฉะนั้นหากออทิสติกอยากเข้าสังคม หรือว่ามีความจำเป็นต้องเข้าสังคม ก็จะมีปัญหาในการเข้าสังคม เช่น อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปว่าอาจจะไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ทางสังคม ไม่เข้าใจมารยาทกาลเทศะอะไรแบบนี้นะครับ อะไรอะไรประมาณนี้ตามที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นกลุ่มออทิสติกเนี่ยก็จะพบเจอกับเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของทักษะสังคม อยากเข้า ก็อาจจะเข้าไม่เป็น หรือว่าเข้าไม่ได้ หรือว่าไม่รู้วิธีในการเข้า หรือว่าเข้าแบบผิดๆถูกๆและมีปัญหาเรื่องของทักษะสังคมกับผู้อื่น หรือบางคนก็อาจจะไม่อยากเข้าเลยชอบอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ ถึงจุดที่จำเป็นที่จะต้องเข้าสังคม ก็คือถึงจุดจุด crisis นะครับที่ว่าต้องเข้าสังคมออทิสติกก็จะไม่ยอมเข้าสังคมอยู่ดี ยังไงก็จะอยู่คนเดียวอยู่ดีอะไรแบบนี้ครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เป็นไปตามอาการของกลุ่มออทิสติกด้วยอีกทีหนึ่งครับ ส่วนสำหรับเรื่องของความยืดหยุ่นนั้นก็คือ คนที่มีบุคลิกภาพแบบ introvert นั้นเขาจะมีความยืดหยุ่นที่ปกติ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงจุดวิกฤตหรือจุด crisis ที่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงจริงๆ เขาก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามปกติ เขาอาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ได้ตามปกติ เปลี่ยนแปลงสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ตามปกติ เปลี่ยนแปลงหรือปรับตัวอะไรก็แล้วแต่ได้ตามปกติ ถึงจุดที่เขาต้องเปลี่ยนแปลงเขาก็เปลี่ยนแปลงได้ตามปกติครับ เพราะว่าเขายืดหยุ่นปกติ แต่คนที่เป็นออทิสติกนั้นถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนแปลงก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ยากกว่าคนปกติ หรือว่ามันมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ หรือเปลี่ยนแปลงได้ยากอะไรแบบนี้ เพราะว่าคนที่เป็นออทิสติกนั้นมีความไม่ยืดหยุ่นเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้คือความแตกต่างครับ ระหว่างคนที่เป็นบุคลิกภาพแบบ introvert กับคนที่เป็นออทิสติกนะ ก็ยกตัวอย่างให้เห็นภาพกันเข้าใจง่ายๆครับ บทสรุปง่ายๆเลยก็คือ introvert นั้นถือว่าเป็นเพียงแค่ personality เป็นเพียงแค่บุคลิกภาพอย่างหนึ่งของคนเท่านั้น ไม่ได้ถือว่าเป็นความผิดปกติแต่อย่างใด เป็นเพียงแค่ลักษณะนิสัยของคนที่อาจจะมีพลังงานในการเข้าสังคมที่น้อยเท่านั้น แต่ว่าออทิสติกนั้นถือว่าเป็นความผิดปกติอย่างหนึ่งทางพัฒนาการ เพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่างระหว่างบุคลิกภาพแบบ introvert กับออทิสติกครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถึงแม้ยังไงก็แล้วแต่ออทิสติกก็สามารถพัฒนากันได้นะครับ ถึงแม้ว่ารู้ว่าเป็นออทิสติกก็ตาม ก็สามารถพัฒนากันได้ เรื่องของความไม่ยืดหยุ่นกับเรื่องของทักษะสังคม สามารถพัฒนากันได้ครับ ก็หวังว่าข้อมูลจากคลิปนี้จะมีประโยชน์และช่วยทำให้เพื่อนๆทุกๆคนนั้นเข้าใจความแตกต่างระหว่างสองสิ่งนี้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ข้อมูลดีๆแบบนี้ก็ส่วนหนึ่งก็ผมก็เอามาจากหนังสือของผมก็คือหนังสือ ยี่สิบห้า How to อยู่กับคนออทิสติกอย่างเข้าใจ อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ฝากผลงานไว้ด้วยแล้วกัน ถ้าใครสนใจก็มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวแบบนี้ในหนังสือเล่มนั้นอีกหลายๆเรื่องนะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถไปติดตามกันได้ มีจัดจำหน่ายทั่วประเทศครับ นี่คือแนวคิดดีๆจาก P สุรเชษฐ์ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ